นายกรัฐมนตรีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของศาลใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
นะครับท่านนายกเองก็ยิ้มพยักหน้ารับสื่อมวลชนนะครับบอกว่ากำลังใจอย่างดีอยู่หลังจากที่เข้ารับการไต่สวนคดีคลิปเสียงนะครับ
อืม
ขณะที่ประชาชนก็ตะโกนว่านายกสู้ๆนะด้านศาลรัฐธรรมนูญก็นัดอ่านคำวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้พอมาตอนนี้นะครับห้ามเผยแพร่ข้อมูลและห้ามบิดเบือนข้อมูลนะครับของศาลนะภายหลังจากองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีการไต่สวนนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมในคดีคลิปเสียงสนทนานะครับกับสมเด็จอุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาศาลรัฐธรรมนูญนี่ก็ได้กลับมาเผยแพร่ทางวงจรปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับนะแต่ตอนนี้ยังนะ
อืม ค่ะโดยนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ค่ะประธานศาลรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญค่ะท่านก็บอกว่าศาลได้บันทึกเสียงและก็ภาพการไต่สวนไว้แล้วพร้อมย้ำว่าห้ามไม่ให้คนผู้ที่เข้าฟังการไต่สวนนี้นำข้อมูลการไต่สวนไปเผยแพร่ห้ามไม่ให้บิดเบือนข้อเท็จจริงและก็ข้อกฎหมายในลักษณะที่ว่าสร้างความเข้าใจผิดต่อสาธารณชนกันค่ะ
นะครับ ครับ อืม ครับขณะเดียวกันศาลก็ได้สั่งให้คู่กรณีนะครับยื่นคำแถลงปิดคดีภายในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับจากเดิมเนี่ยให้ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมใช่ไหมหากไม่ยื่นก็ถือว่าไม่ติดใจนะครับพร้อมนัดแถลงโดยวาจาปรึกษาหารือเลยลงมติวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม เก้าโมงครึ่งนะรอลุ้นนะครับคำวินิจฉัยนะครับนะ ในเวลาเดียวกันในวันเดียวกันก็คือเวลาที่ห้านาฬิกานั่นเองครับโดยก่อนขึ้นรถเองเนี่ยท่านนายกก็ได้พูดคุยกับนางซาร่านะครับซึ่งอายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วเดินทางจากจังหวัดปทุมธานีเพื่อมารอให้กำลังใจนายกนะครับโดยเฉพาะเลยหลังจากติดตามข่าวมาสามวันซึ่งนายกได้เข้าไปจับมือนะครับแล้วก็กล่าวขอบคุณนะคุณยายเองก็ร้องไห้เลยทีเดียวนะครับอ่ะนี่
อืม อืม